สวัสดีค่ะร้องทุกข์ลงป้ายนี้มาแล้วนะคะอยู่กับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์ค่ะใครมีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องใกล้ตัวสาธารณูปโภคไม่ได้รับความเป็นธรรมสิ่งแวดล้อมไม่พึงประสงค์อยากจะเตือนภัยสังคมช่วยเหลือผู้ยากไร้เตือนภัยซึ่งกันและกันนะคะเรียนเชิญเลยหมายเลขโทรศัพท์ของเรา ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 นะคะสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยค่ะร้องทุกข์ปรึกษาปัญหากฎหมายประกาศคนหายเราช่วยกันนะคะคุณผู้ชมเอาป้ายต่อไปอันนี้ไปกันที่จังหวัดเชียงรายจริงๆแล้วนะคะเราจะไปทอดผ้าป่าขยะกันค่ะคุณผู้ชมเป็นโครงการดีๆของวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายนะคะคือเขาให้ผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยเอาขยะมาเอาแลกเงินมาแลกปัจจัยอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เอาเงินบริจาคของชาวบ้านเนี่ยมาทำนุบำรุงวัดมาช่วยเหลือผู้ยากไร้เป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีจริงๆไปกันที่เชียงรายค่ะนี่คุณผู้ชมเขาจัดงานทอดผ้าป่าขยะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะชาวบ้านในชุมชน ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านในตำบลป่าอ้อดอนชัยค่ะเอาขยะที่หาได้ในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำพลาสติกกระป๋องอลูมิเนียมกระดาษลังเปล่ามาตกแต่งรถจักรยานยนต์รถยนต์รถพ่วงข้างหรือรถซาเล้งให้สวยงามดูไปดูมาก็สวยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่นะคะแล้วเขาก็เคลื่อนขบวนไปตามถนนสายต่างๆนะคะด้วยขบวนรถกว่า สามสิบ คันเป็นขบวนผ้าป่าขยะ นะคะก่อนจะเอาขยะทั้งหมดเนี่ยนะคะแล้วก็เงินปัจจัยที่ชาวบ้านบริจาคไปทอดผ้าป่าให้กับวัด Sanmana นะคะหมู่ที่ แปด อยู่ตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองเชียงรายค่ะเพื่อนำเงินรายได้ไปพัฒนาชุมชนสนับสนุนด้านการศึกษาผู้ยากไร้ผู้ป่วยติดเตียง พระครูพินิจวิหารการเป็นเจ้าอาวาสวัด Sanmana ท่านบอกว่าทางวัด Sanmana เนี่ยได้ดำเนินการโครงการธนาคารขยะมากว่า ห้า ปีแล้วโดยให้ชาวบ้านช่วยกันเก็บขยะในชุมชนนี่แหละมาแลกเป็นสิ่งของที่ทางวัดเนี่ยได้รับบริจาคหรือว่าทางวัดเขาได้รับการถวายทานมาเนี่ยนะคะเอามาแลกเป็นปัจจัยนะคะก็มุ่งหวังที่จะให้ชุมชนเนี่ยเกิดความสามัคคีทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ให้ชุมชนเนี่ยปราศจากขยะและสร้างรายได้เพื่อเป็นทุนในการพัฒนาชุมชนและเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆในหมู่บ้านนะคะที่ผ่านมาเนี่ยแม้จะทำเฉพาะภายในหมู่บ้านเดียวเนี่ยแต่สามารถสร้างรายได้ในปีละกว่าแสนบาทเลยนะคะ
พอวัดได้จัดทำ กองทุน ขยะขึ้นที่วัด Sanmana ชาวบ้านก็ เห็นสมควรก็เลยได้นำมาเป็นจำนวนมาก โดยตอนแรกก็ได้มี การ จัดซื้อบ้างบริจาคบ้าง ถ้าผู้มาขายเราก็รับซื้อผู้ที่มาบริจาคเราก็รับไว้ นอกจากนั้นก็จะ แลกสิ่งของสบู่ยาสีฟันของใช้ของใช้ต่างๆนะส่วนสิ่งของ ปัจจัยที่เกิดจากการขายขยะนั้นทางวัดก็ได้เอามาจัดเป็นส่วนส่วนส่วนหนึ่งก็ เอาเป็นค่า ทุนการศึกษาของ เด็กนักเรียนในหมู่บ้าน แต่ละปีก็ให้ทางผู้ใหญ่บ้านส่งรายชื่อมาแล้วก็ทางคณะสงฆ์ก็จะออกเยี่ยม ก็จะอาศัยจตุปัจจัย สิ่งของต่างๆเหล่านี้ ไปมอบ เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับผู้ยากไร้
โอ้อนุโมทนาสาธุจริงๆเลยนะคะท่านเจ้าอาวาสเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยด้านนางอาวรชัยลังกาอายุหกสิบสี่ปีเป็นชาวบ้านสันสลีค่ะบอกว่าโครงการทอดผ้าป่าขยะของบ้าน Sanmana เนี่ยดีมากเลยช่วยให้ชาวบ้านทุกครัวเรือนเนี่ยรู้จักการแยกขยะอ่าไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลหรือขยะอันตรายนะคะเขาแยกเป็นค่ะขยะเปียกเนี่ยเขาก็จะนำไปกำจัดขยะแห้งขยะอันตรายก็ให้เทศบาลกำจัดส่วนขยะรีไซเคิลก็เอามาให้กับทางวัดนี่แหละเพื่อแลกสิ่งของแลกเป็นเงินนะทำให้ชาวบ้านมีรายได้ลดปัญหามลพิษจากขยะต่างๆแล้วก็ช่วยลดการเผาขยะในชุมชนลงไปได้มากเลยทีเดียว
รีไซเคิลเก็บเก็บเก็บมาขาย แต่วันนี้เอามาทำบุญเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เก็บมาทำบุญละแยกขยะพวกนี้เสร็จแล้วก็อันที่เขาจะเผาก็มีอยู่ แต่ว่ามันมันก็น้อยลงจะได้ละขยะที่จะเผามันน้อยลงละที่บ้านก็คือจะมี ตะกร้าเนาะ ใส่พลาสติกใส่ ไอ้ถุงก๊อบแก๊บ ใส่ขวด สวดแก้ว เศษเหล็ก แล้วก็เวลาแยกบนบ้านนี่ ก็ จะแยก เศษที่เป็นใบตองมันยังที่มันย่อยสลายนะใส่ถุงพลาสติกไว้หน่อยหนึ่งบนบ้านนะ
สำหรับนะฮะ
คุณผู้ชมคะและเนี่ยพอมีโครงการแบบนี้เนี่ยนะคะทำให้หมู่บ้านของเขาเนี่ยดูสะอาดสะอ้านเชียวนะคะมีถังขยะเก็บขยะแต่ละประเภทชัดเจนขณะที่นายธนูนันทชัยผู้ใหญ่บ้าน Sanmana บอกว่าอดีตเนี่ยชาวบ้านในชุมชนเนี่ยนะคะโดยเฉพาะบ้าน Sanmana เนี่ยกำจัดขยะด้วยการเผานะ ทีนี้ปัญหาคือเหม็นใช่ไหมคะแล้วก็มีหมอกควันกระทบกับชุมชนแต่พอมีโครงการธนาคารขยะมีการจัดทอดผ้าป่าขยะทุกปีชาวบ้านกลับเห็นคุณค่าของขยะไม่ทิ้งไม่เผาแล้วคัดแยกแล้วก็เอาไปใช้เกิดประโยชน์ค่ะ
สำหรับนะฮะการการคัดแยกขยะเนี่ยนะครับก็ตามหมู่บ้านเนี่ยที่จริงก็เข้าร่วมประกวดนะครับทำให้ขยะ ครับในหมู่บ้านนี้ลดลงแล้วก็เพิ่มรายได้ให้ชาวบ้านนะครับสามารถที่ว่าเอาขยะเนี่ยขึ้นมาเป็นเงินเป็นทองได้นะครับก็จุนเจือกับครอบครัวได้นะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยมันมีจิตสำนึกนะครับในการคัดแยกขยะตัวนะครับเริ่มต้นนะครับเรื่องการคัดแยกขยะเนี่ยก็คือจากที่ว่าชาวบ้านเนี่ยเผาขยะ นะครับ แล้วก็ทางหมู่บ้านก็ได้ประชุมกันแล้วก็มีการรณรงค์คัดแยกขยะก็คือว่าทางหมู่บ้านเนี่ยครับออกรับซื้อนะฮะขยะ ซื้อในราคาแพงนะครับ แต่ว่าขายในราคาถูก เพื่อจะจูงใจชาวบ้านนะครับ รายได้ส่วนหนึ่ง เอาเข้าเป็นของกองทุนหน่วยอบรมประชาชนของตำบลปอนชัย และก็ส่วนขยะนี่ทางวัดนะครับก็จะเอาไปขายแล้วก็เพื่อเข้ากองทุนขยะของทางวัด
เอาจริงๆนะคะคุณผู้ชมเรื่องของขยะเนี่ยสามารถทำเป็นธุรกิจครัวเรือนได้เลยนะโอ้เก็บขยะเอาไปขายเอาไปคัดแยกนะคะและที่สำคัญหมู่บ้านนี้เนี่ยนะคะเขาไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาเป็นหมู่บ้านที่มีการบริหารจัดการขยะจนได้รับรางวัลเป็นรางวัลการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาหมอกควันของจังหวัดเชียงรายอีกด้วยดูสิคะหนึ่งปัญหาที่พยายามแก้กันนะคะก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อีกหนึ่งปัญหานะจากการบริหารจัดการขยะกลายเป็นลดปัญหาการเผาก็คือลดปัญหาหมอกควันนั่นเองนะคะโอ้น่าจะมีผ้าป่าขยะแบบนี้กันทุกจังหวัดดิฉันว่าน่าสนุกดีนะโอ้นะคะแล้วเอามาประกวดประชันกันนะคะใครเอาขยะมาใช้ประโยชน์ได้มากกว่ากันคนนั้นชนะอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม